ในเมืองไทยเนี่ยนักเลงทุกคนในประเทศไทยเลยต้องเกรงใจอยู่คนคนเดียว คนเราจะไปใหญ่เยาวราชใหญ่ยากนะมันมีโหแม่งหลายแก๊งก็เกินพวกนี้โอตีเกาตีเกามาเกงนี่ก็โห
แสดงว่าเยาวราชในอดีตนั้นมันอั้งยี่เลยนะ
โอ้โหเฮียเหลาออกมาเฮียเหลาก็ถือว่าออกมาเป็นเบอร์หนึ่งข้างนอกแล้ว
เฮียแคล้วเนี่ยด้วยความที่แกก็จะรู้จักนักเลงทั่วประเทศอะอย่างตีใหญ่อะ
ที่เฮียเหลาดูแลคือหมายว่านักเลงไม่มาสัว ไม่มีใครมากล้าค้าง
อย่างเฮียปอเนี่ยกับเฮียแคล้วเนี่ยเขาสายเดียวกันไหม
เขา ไปติดคุกมาด้วยกันอ่ะ
ครับ
โอ้เฮียเหลาธรรมดาไหนว่าใครก็รู้จักกลับไปก็ต้องเกรงใจเฮียเหลา
ครับอยู่วงการบ่อนทำไมไปข้ามไปวงการมวยได้ไง
เคลียร์ได้หมดเขามีคนที่มีบารมี
ผู้ใหญ่เล่าถึงเฮียแคล้วนิดหนึ่งท่านเป็นคนยังไงฮะ
เฮียเหลาเนี่ยเหลาสวนมะลิแต่ก็ชื่อจริงชื่อนายแคล้ว ธนิกุลคนตำบลดอนมโนรา
ครับ
ผมตำบลมนุแฝกคนละตำบลกัน
ครับ ก็เขาอยู่บ้านนู้นนะ
เขาก็แก่กว่าผมเยอะเรื่องนั้น
เฮียเหลาแกอยู่นี่แกเริ่มจะเป็นนักเลง
ยังไม่เป็นอะไรเลยเป็นธรรมดาเขาก็
ยังนะ ครับ ครับ
แบบว่าไม่ได้เรียนหนังสือเขาก็เข้าไปทำงานทำมาหากินแถวแซ่ซิมโกบอสำเลไปทำทาสี
ไปทาสี
ไปอยู่กับป่าเว้ง
ครับ
ป่าเว้งจะมีลูกชายคนหนึ่งชื่องาแซ่ซิมผมมารู้จักตอนหลังนะ
ครับ
เขาก็เป็นคนที่ชอบเล่นการพนัน
ครับ
งาแซ่ซิมเนี่ยย่านฝั่งธนคนเกรงใจหมดสมัยก่อนเฮียเหลาก็ไปอยู่ปุ๊บเขาก็อยู่ไปได้ประมาณสัก 2-3 ปีได้
ครับ
เขาก็มีคนชวนไปทำงานทำไปก่อสร้างทำนู่นทำนี่แถวสวนมะลิเฮียเหลาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่ามีทักษะในการพูดภาษาจีนได้นะ จากคนไม่เป็น
แกพูดจีนได้ตั้งแต่เด็ก
เพราะเขาไปมั่วเยาวราช
ฮะ
เขาพูดจีนได้จีนกลางบางคำฟังได้
เพิ่งพูดเป็นตอนไปเยาวราช
แต่เนี่ยแหละเขาไปต่อแต่ สวนมะลิเนี่ยมันเป็นพวกมันเขาเรียกกุมารจีน
คืออะไร
กุมารจีนคือหมายว่า มันจะมีแบบตอกนี้นี่คุมตอกนี้นี่คุมอะไรเงี้ยจะมีขายใหญ่แต่ในย่านนั้น
ก็เป็น ย่านอิทธิพล ย่านอิทธิพล
เฮียเหลาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่บอกว่าไม่ยอมคนดิมึงจะมาบังคับกูอะไรเงี้ยไม่ได้อันนี้ที่ฟังมา
ครับ ตอนนั้นไปทาสีเฉยๆนะ
ทาสีอะไรเงี้ยทีนี้ก็โอเคมีลงมีเรื่องกันล่อไปล่อมาเฮียเหลาล่อเสร็จเลย
ครับ
ข่าวมาล่อเสร็จเลย
เอาจริงเลย
ใช่ใช่
แล้วการจะมีชื่อขึ้นมาในเยาวราชเนี่ยต้องทำอะไรต้องเป็นนักเลง
มันไม่ มันต้องไม่พูดง่ายๆว่าสมัยก่อนตังมันยังไม่ค่อยมีกันเท่าไหร่หรอกแต่ใจถึงพึ่งได้ช่วยได้อะไรได้ด้วยอะไรด้วยตอนนี้เฮียเหลาเริ่มมีชื่อขึ้นมาแล้ว
ครับครับ ครับเรียกว่าไปสร้างบารมีที่นู่น
ใช่
ไปเริ่มที่นู่นแหละใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถึงได้ฉายาเฮียเหลาสวนมะลิ
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะ
คนเราจะไปใหญ่เยาวราชใหญ่ยากนะ
ครับ
มันมีโหแม่งหลายแก๊งก็เกิน เฉพาะในเยาวราชนะ
ครับ
สมมติเยาวราชแต่มันก็โอเคแล้วไม่มีโรงหมูไง
ครับ ครับ
โรงหมูนี่ก็ผลิตขายใหญ่เจ้าพ่อเต็มไปหมดเลย
โรงหมูคือ
โรงหมูมันอยู่ตรงเยาวราชเลย
ที่เลี้ยงหมูเนี่ยเหรอ
ก็จะซอยโรงหมู โรงหมูนี่ดังๆทั้งนั้นเลยจากหลายคนเลย
อ๋อ ครับ คนจะไปใหญ่ตรงนั้นต้องเจ๋งจริง
เจ๋งจริงพวกนี้โอตีเกาตีเกามาเกงนี่โอ้โหธรรมดาไหน
มันก็คือว่าตอนนั้นนะสมัยนั้นเยาวราชนี่ก็เป็นย่านธุรกิจเพราะนั้นมันก็มีหมด
มีหมด
บ่อนการพนันยาเสพติดของผิดกฎหมายเพราะฉะนั้น
มีหมด แล้วก็มีผู้หญิงหากินยืนริมถนน
ครับ
มีหมดสมัยก่อน
โอ้แสดงว่าเยาวราชในอดีตนั้นมันอั้งยี่เลยนะ
โอ้โหมีทั้งตลาดเก่าตอกถั่วงอกตอกนู้นตอกลงหมูโอ้หลายอย่างแล้วเฮียเหลา ก็ไปติดคุก คดีอ้างยี่ซ่องโจรโดนรวมมิตรเลยเข้าอยู่ในคุกบางฝาง
พอเจ้าหน้าที่มาปราบปราม เรื่องอ้างยี่เรื่องซ่องโจรเฮียเหลาติดคุก
ติดคุก
อ้าวคราวนี้หัวไม่อยู่แล้วไปอยู่ในคุก
ติดคุกปุ๊บ อยู่ในคุกแต่บริวารเขาเป็นคนส่งสวยเข้าไป
ครับ อ่า
อาหารการกินอะไรอะไรอะไรได้หมด
ครับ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 
แล้วบางคนเยาวราชก็รักแกก็มีก็ไปเยี่ยมแกก็มี
ครับ
บางคนปีสองปีก็ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย
อืม
แต่เฮียเหลาใครก็ไม่เยี่ยมใครก็มาเยี่ยมของมาฝากของมาฝากแล้วสมัยก่อนคุกเขาไม่ได้เข้มงวดมากมายอะไรอย่างงี้
ครับ
ใช่ไหมเข้าอะไรก็ได้ง่ายอะไรเงี้ยของกิน
ครับ อืม
วันนึงกินไม่ทัน
แล้วเฮียเหลาก็ไปแบ่งคนอื่น
บางครั้งต้องให้ผู้คุมกินไปแบ่งคนในคุกมันโคตรดีใจเลย
อืม
มันมีความสุขมัน happy
อ๋อเหรอ
เฮียเหลาก็ไปสร้างชื่อเสียงในคุกมีบารมี
ยุคจอมพลสฤษดิ์สมัยนั้นในคุกเนี่ยว่ากันว่ามีแต่นักเลง
นักเลงใช่มันจะมีพวกอันธพาลคอเมือง2499เนี่ยอีกหลายคนเขาไปติดในคุกนะสมัยก่อนแม่เจ้าพ่อเจ้าเพิ่มอยู่บางฝางหมดสมัยก่อนคุกมันน้อย
ตัวจริง ครับ ครับ
คดีใหญ่ๆตรงนั้นหมด
ฮะ
พอไปคุกมาตรฐาน
เฮียเหลาก็
อยู่ในนั้น
ไปมีเพื่อนละไปสร้างบารมีอยู่ในนั้น
บางคนก็ล้มหายตายจากในคุกก็มีบางคนไม่ไหวก็ตายไป
ครับ ครับ
เฮียเหลาก็เริ่มมีชื่อพอมีชื่อปุ๊บคนที่อยู่ในคุกออกมาเนี่ยไอ้นี่ขาใหญ่มาจากประจวบกลับไปก็ต้องคุยเหลา
ครับ
ไปติดคุกมาด้วยกันนะ
ครับ
โอ้ยเฮียเหลาธรรมดาไหนว่าใครก็รู้จักไอ้นี่ติดมาจากบุรีรัมย์ส่งมาอยู่บางฝาง
ครับ ครับ
กลับไปก็ต้องเกรงใจเฮียเหลา
ครับอืม
บารมีมันก็เริ่มออกมาจากนอกคุก
ครับ
เสร็จปุ๊บ เฮียเหลาออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะมีอยู่คนชื่อเซตี
ครับ
เซตีเนี่ยเขาก็เป็น คนสนิทของเจ้าพ่อเก่าถ้าใครล้มคนนี้ได้
ขึ้นเลย
เป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งตอนนั้นเอ่ยชื่อได้ไหมฮะใคร
เฮียล้อ
เฮียล้อ โอ้
เยาวราชสุดยอด
แล้วยังไงฮะ
ทีนี้คือคนเนี้ยเขาก็ระวังตัวตลอด
ครับ
เขาก็รู้ว่ากูระวังตัวเรื่องกินเรื่องอะไรต้องระวังตัวหมด
ครับ
จะเข้าหาเข้าตัวลำบาก
คือสมัยก่อนเนี่ยทำไมต้องระวังเรื่องกิน
เพราะว่าเข้ามาหาเนี่ยใกล้ตัว
ผู้ใหญ่ อ๋อ
เพราะว่าส่งจานมาพลาดได้ทุกอย่างต้องระวังหมด
อ๋อ โอ้โหสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ได้เพราะมันใช้มีดใช้อะไรทั้งเลย
โอ้ ครับ
ทีเดียวอยู่เลย
ครับ
แล้วทีเนี้ยเฮียเหลาเนี่ยก็เป็นคนที่สมองดีเขาก็ไปพยายามไปหว่านล้อมเซตี แล้วเซตีเนี่ยก็ถือว่าเยย่านเยาวราชเนี่ยครับใครก็รู้ว่าเซตีเป็นของ
เฮียล้ออ่า
เฮียล้อ เฮียเหลาก็ต้องพยายามโน้มน้าวบ่ายเบี่ยงพยายามควบคุมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บ ไซตีเนี่ยก็มันน็อกเฮียเหลาให้ กด
น็อกเฮล้อ
ไซตีเป็นคนน็อกให้เพราะเหมือนกับไซตีเนี่ยเบนมาอยู่กับเฮียเหลา
เอ้า เขา อ๋อเหรอ
เฮียเหลาขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่ง
ก็คือหักเฮล้อเลย
ใช่ต้อง
เซยตีหักเฮล้อเลย
ใช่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 
ตอนนี้เฮียเหลาเนี่ยเป็นหนึ่งแล้วนะเพราะว่าเฮีย
ใช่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 แล้วเบอร์หนึ่งแล้วแต่ข้างนอกยังไม่มีใครรู้จัก
ล้อล้มแล้ว ครับ
แต่คนในวงการรู้
รู้ว่าเฮียเหลาตอนนี้เบอร์หนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ก็ออกมาอยู่โรงแรมแอตตา โรงแรมแอตตาเป็นโรงแรมโจรอยู่ตรงสี่แยกมักกะสันซ้ายมือเลยแฟลตออสการ์ไปอยู่นิดหนึ่ง
ครับ
ทุกวันนี้เป็นปั๊มน้ำมัน
ลง
โรงแรมเนี่ยเป็นของเสี่ยชิวเสี่ยชิวเป็นคนเช่าทำ
ครับ
30 ปีสมัยนั้น
ครับแล้วเสี่ยชิวเนี่ยทำบ่อน
ทำบ่อน
อยู่ที่โรงแรมแอสตา
สร้าง แล้วก็ทำทัวร์บ่อนมาเก๊า
ครับ
แล้วก็ทำทัวร์ทุเรียนขายทุเรียนสมัยก่อนยังไม่มีใครทำเลยเสี่ยชิวทำคนแรก
ทัวร์ทุเรียน
เอาทุเรียนไปขายที่เมืองนอกทุเรียนก็ได้ครับกำไรดี ยุคประมาณสัก 50-60 ปีแล้วก็ได้อาจจะเกินด้วย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แล้วเฮียเหลาออกจากคุกมาปุ๊บก็มาทำบ่อนในนั้นเลย
อ้าวแล้วไม่งัดกับเสี่ยชิวเหรอ
ไม่งัดเสี่ยชิวก็หลีกทางให้
อ๋อครับ
เสี่ยชิวอายุมากกว่า
ครับ
แต่ให้เกียรติเฮียเหลาแล้ว
อ๋อครับก็รู้ชื่อเสียงกันดี
แล้วพอเฮียเหลาออกมาเฮียเหลาก็ถือว่าออกมาเป็นเบอร์หนึ่งข้างนอกแล้ว
โรงแรมแอสตาเนี่ย มีทั้งบ่อน นะเพราะฉะนั้นบ่อนเนี่ยก็
มีผู้หญิงหากินด้วย
มี
ธรรมดา800ครั้งคืนมาหน้าสมัยก่อน
ฮะ ก็คือเรียกว่า ครบเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นที่รวมของนักเลงนักเล่นทุกอย่าง
ยาเสพติด
ครับตอนแรกเฮียเหลาก็อยู่แอสตาเหรอ
อยู่แอตต้า
ค้างที่นั่นเลยเหรอ
นอนที่นั่นเลยนอนเป็นปีๆเลยโรงแรมแอตต้าเขาเรียกที่เขาเรียกโรงแรมโจรเพราะว่าหนึ่งเองจะปล้นที่ไหนมาก็ต้องหนีมานอนแอตต้าผมกล้าพูดได้ผมพูดเนี่ยเพราะผมอยู่ในแอตต้า
นะ ฮะ ครับ
ผมนอนอยู่ในนั้นเหมือนกัน
ครับ
ผมเด็กนะผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่อาศัยว่าผมไปนอนอยู่กับน้อยซันตาน่า
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
ผมก็ไปอาศัยนอนอยู่ในแอตต้า
ก็แสดงว่าจ่าเทพเข้าไปเป็นลูกน้องเฮียเหลาแล้วตอนนั้น
เริ่มเข้าแล้ว ยังชื่อยังไม่ค่อยดัง
อ๋อ ผู้ใหญ่เล่าถึงจ่าเทพนิดนึงพี่ชายตอนแรกแกเป็นตำรวจนะ
กองปราบสามยอด
ครับ
พี่ชายผมเนี่ยเป็นลูกน้องคนสนิทของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง
อ้าวคือถ้าเอ่ยชื่อจ่าเทพนี่ป๋าเหลิม
อ๋อแผนก 4กอง2 วรจักร
ครับ ครับ สุดท้ายแล้วพอยังไงถึงได้ไปอยู่กับเฮียแคล้วครับ
กองปราบวรจักร พี่ชายผมเนี่ยก็เริ่มเกเรตั้งแต่สมัยเรียนจนเป็นตำรวจก็เกเร
ครับ
งานการก็ไม่ค่อยเข้าเวรก็ไม่ค่อยเข้าจ้างเขาตลอด
ครับ
แต่ไม่ได้ว่าหนีเวรนะ
ครับ
จ้างอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็ชอบไปเข้าบ่อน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 
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่คนเป็นนายตำรวจเก่า
ครับ
ชุดแหวนอัศวินเขาก็มาชวนพี่ชายผมเนี่ยเฮ้ยเทพมึงไปอยู่เฮเหลาหรือเปล่าเฮเหลาก็ไม่ค่อยมีคนตอนยุคนั้นพี่ชายผมก็เลยไปอยู่เลยตอนนั้นมาไต่เต้าขึ้นมาเลยโดนระเบิดสนามมวยโดนดักยิงอะไรก็มั่วซั่วไปหมดพูดง่าย
ครับ อืม อืม ครับผู้ใหญ่เล่าถึงเฮียแคล้วนิดนึงท่านเป็นคนยังไงฮะ
ง่ายๆ
ง่ายๆเหรอ
ง่ายๆง่ายๆเลยเข้าหาถึงตัวได้เลย
ดูสุภาพนะ ดุไหม
ไม่ดู
เราเข้าใจว่าแกเป็นแบบฉายาเจ้าพ่อเงี้ยต้อง
ไม่
ไม่นะไม่
เลยแล้วเฮียเหลาเป็นคนที่ไม่เบ่งจะไปโรงพักไหนก็ไม่เบ่ง
ครับ
ไม่เคยเบ่งโอ้อวด
เหรอ
ยกมือไหว้ด้วย
อ๋อ บ่อนสมัยก่อนเนี่ยอย่างบ่อนเฮียแคล้วเนี่ยห้ามโกง
ทำได้เลย ผมไม่ได้หรอกไม่ได้โอ้โหทีเดียวไข้แดกเลยไข้แดกเลยเสร็จนะอย่างนี้
เสียชื่อ ถ้าใครมาโกงในบ่อน
โดนเลยคนจะมาเปิดบ่อนก็ต้องมาขอชื่อเฮียเหลาผมจะเปิดบ่อนนะส่งยอดให้
ครับ ครับ
ฝั่งธนฝั่งพระนครซอยนี้อะไรเงี้ยใครจะทำบ่อนก็ต้องมาบอกก่อน
ครับ
แล้วก็อาจจะมี15 วันส่งยอด15 วันส่งยอด
ครับ
เหมือนกับตั๋วง่ายๆเฮียเหลาเนี่ยก็เริ่มมียอดมีหัวคิวแล้วตามบ่อนแล้วจะเป็นบ่อนใครมาเปิดก็ต้องมาก็ต้องยอดเงินแกก็เยอะ
ครับ ครับ ครับ
แกก็ต้องใช้เยอะเพราะบริวารแกเยอะ
ครับ ครับ
แล้วเฮียเหลาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอย่างสมมติว่าคุณเนี่ยหมดสภาพแล้วเนี่ยไอ้สิ้นเดือนเองมาวันละเดือน
ครับ
3,000 นะไอ้นี่ตาบอดไอ้นี่แขนกุดที่เป็นนักเลงเก่าๆเงี้ยเขาจะให้หมดทุกคน
ครับ อืม
เขาจะมีสั่งเบอร์ให้เลขาจ่ายตังค์เลยเวลามาไม่ต้องมายุ่งจ่ายไปเลย 3,000 3,000 สมัยก่อนมันอยู่ได้
ช่วย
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 ใช่
อ๋อ
คนไหนมีปัญหาลูกป่วยลูกไม่สบายเข้าโรงพยาบาลมาได้หมด
แล้วอย่างนี้เฮียแคล้วเนี่ยด้วยความที่แกก็จะรู้จักนักเลงทั่วประเทศอะอย่าง
ครับ
ตีใหญ่อะตีใหญ่กับเฮียแคล้วอะรู้จักกันไหม
ไม่รู้จัก
เขาเหมือนคนบ้านใกล้กันนะ
คือ แบบ รุ่นหลังๆเนี่ย
ฮะ
อาจจะแบบว่าไม่ผมว่าไม่รู้จักหรอกเพราะว่า มันไม่ได้เข้าไปถ้ามันอยู่มันเข้าไปมันอาจจะรอดนะตีใหญ่ผมเดานะ
เหรอ
ถ้าตอนนั้นมันเข้าไปมันอาจจะรอดแต่มันคงไม่ชอบมันชอบเป็นเสรีตีใหญ่
ผู้ใหญ่สมมติผมจะทำบ่อน
อ่า
ผมมาขออนุญาตเฮียเหลาเฮียผมจะเปิดแถวบ้านนะ
ใช่
เฮียเหลาดูแลผมยังไงบ้าง
ก็หนึ่งว่าคือที่เราดูแลคือหมายว่านักเลงไม่มาสัว
ในฐานะที่ผมส่งสวย
ไม่มีใครมากล้าค้างไม่มีเป็นมาตะอวยคนเล่นต้องเล่นปลาสด
ตำรวจจะมายุ่ง
ไม่ตำรวจนี่โอเคคุณไปเคลียร์โรงพักเองแต่นักเลงห้ามยุ่ง
ฮะ อ๋อสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราทำบ่อนเนี่ยนักเลงจะมาแล้ว
คือแบบ มาเบิกตังค์เล่นก่อนเงี้ยไม่เอาตังค์สดมา
อ๋อ
ยืมก่อนอย่างเงี้ย ต้องใช้ชื่อบารมีเฮีย
อืมถ้าแต่
แต่ไอ้เรื่องค่าตั๋วตำรวจนี่ไม่เกี่ยว
ครับ
แต่ไอ้เรื่องอย่างนี้มีใครมายุ่งจบเลย
นักเลงไม่มายุ่ง
จบเลยสมัยก่อนก็คนที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับบอลก็มีเฮียปอเปิดนานมากนะรุ่นแรกๆเฮียปอเนี่ยเปิดนานมากนะ
ครับ
ทุกวันนี้เขาก็เลิกกิจการหมดแล้วนะ
อย่างเฮียปอเนี่ยกับเฮียแคล้วเนี่ยเขาสายเดียวกันไหม
เขาไม่ก้าวก่ายกันแต่เขาต้องให้เกียรติเรา
อืม
ถึงแม้เฮียปอจะอยู่ข้างนอกคุกตลอดเวลาก็จริงจะทำบ่อนบางทีก็จริงแต่เวลาเฮียเหลาเอาบัตรไปการกุศลไปเฮ้ยปอไปแจกในบ่อนให้กูหน่อยเอาไป50
ครับ ครับ
ใบ
ครับ
มวย การกุศลใบ 2,000
ฮะ
เอาไป50 ใบ
ฮะ
แล้วก็ไปแจกเวลาเจ้ามือกินก็อาจจะมืออันนี้กินเอาไป3 ใบ
ฮะ
เดี๋ยวคนหน้ามากินเอาไป2 ใบ
ฮะ
แล้วเก็บตังค์ให้เขาเขาเรียกบัตรเด็ดเดียด
อืม
อย่างเงี้ย บัตรมวยใบละ 2,000 การกุศล
ฮะฮะ
เฮียเหลาก็อยู่ที่แอตตาได้ประมาณสัก 5-6 ปีได้
ครับ
ก็เริ่มมีชื่อแล้วทีนี้พอเริ่มมีชื่อปุ๊บมีคนชวนเฮียเหลาเข้าวงการมวย
ครับ
ขึ้นมาเป็นนายกสมาคมมวยแห่งประเทศไทยแล้วก็ขึ้นมาเป็นอะไรนะพ่อพระแห่งวงการมวย
อยู่วงการบ่อนทำไมไปข้ามไปวงการมวยได้ไง
เพราะว่าเฮียเหลาเป็นคนชอบการต่อสู้
ชอบดูมวย
ชอบดูมวย
อ๋อ
แล้วเฮียเหลาเคลียร์ได้หมดเขาเป็นคนที่มีบารมี
บอกท่านผู้ชมนะฮะเล่าย้อนนิดนึงผู้ใหญ่อาจจะไปเร็วนะเฮียเหลาพอเข้ามาในวงการมวยเนี่ยยังไม่ได้มีค่ายมวยก่อนนะ เริ่มเป็นเรียกว่านายกสมาคมก่อนมวยสมาคมทำไมเขาถึงให้เป็นนายกสมาคมอะตอนนั้น
ใช่ เพราะว่าคุมบารมีได้หมด อย่างสมมุติว่าคุณมีค่ายมวยอันนี้มีค่ายมวยอันนี้มีค่ายมวย
ฮะ
แต่เองไม่ถูกกันกูก็ไม่ให้มวยมึงไปชกเพราะกูก็อยากกูจัดกูไม่ให้มวยมึงชกแต่ให้เราพูดได้หมด ทรงชัยที่โดนประจำ
ครับ
เพราะว่าทรงชัยเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งมหานิยมเลย
ฮะ
ทรงชัยรัตนสุบรรณเบอร์หนึ่ง
ครับ ในวงการมวยทุกคนยอมรับ
อย่างคุณเป็นอะไรคุณเป็นนักมวย ต่อยอยู่รายการทรงชัยอย่างเงี้ยนะ
ครับ
จะไปต่อยกับรายการของเสียเนาเงี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ใครก็จัดไม่ได้
แต่เฮียเหลา เอามาจูนกัน ไอ้เนามึงเอามาต่อยกับทรงชัยก่อนแล้วเดี๋ยวงวดหน้าเอาของมึงไปต่อยกับเนา
ฮะ
เขาพูดให้ได้
ทุกคนเกรงใจ
ไปถามในวงการมวยได้เลยสมัยก่อนไม่มียอม
อ๋อ เป็นลักษณะนี้
ถูกต้องเพราะว่าผลประโยชน์เพราะมวยกูกำลังสดใครก็ตามดูมวยกูกูจัดก็ได้ตั๋วเยอะอย่างนี้
ครับ ครับ
จะเอามวยของกูไปต่อยของมึงแล้วมึงเป็นคนจัดกูไม่เอา
ฮะ
กูต้องเป็นคนจัดกูเอาอย่างเงี้ยแต่ให้เราพูดได้หมด
ฮะ
เฮียเหลาก็มาเริ่มก่อตั้งค่ายมวย นักมวยคนแรกของเฮียเหลาคือก้องสมุทรสอธนิกุล
อ๋อ
แล้วก็ซ้อมมวยในโรงแรมแอตตา
พอแกตั้งค่ายมวยนักมวยก็ไปซ้อมที่แอตตา
นักมวยมีคนเดียวตอนนี้มีคนเดียวยังไม่มีคนเดียวก้องสมุทร
เริ่มก้องสมุทร
<coughs> แล้วก็ให้คนมาล่อเป้าตอนนั้น
ซ้อมที่แอสตา แล้วพอ
ซ้อมอยู่ตรงข้างสระว่ายน้ำเลยผมยังจำได้เลย
ครับ
แล้วก็ทีนี้ย้ายหลักปักฐานเพราะว่าบริวารมันเยอะนะ
ครับ
ที่นอนที่พักมันลำบากก็ได้ย้ายจาก โรงแรมแมต้าไปเช่าบ้านวัฒนาสงเหมอยู่
ที่ปากน้ำ
ไปเช่าบ้านทำไม่ใช่ซอยสวนหลวง
อ๋ออยู่ซอยสวนหลวงเอง
แถวสวนหลวงตรงนั้นน่ะแล้วจะมีขบวนรถไฟขบวนนึงจอดโชว์ไว้
ครับ
เป็นรถไฟที่เสียแล้วอ่ะ
ครับ
เขามาจอดโชว์ที่ในบ้านเขาแล้วประตูบ้านเขาจะมีเขียนว่าตัวเบ
ครับ ครับ
เป็นอักษรย่อของวัฒนาเป็นภาษาจีนเบ
ครับ ครับ
แล้วจะมีมือปืนนั่งอยู่หน้าทางเข้าสองจุด
ครับ
เฮียเหลาก็อยู่ที่บ้านวัฒนาเนี่ยประมาณ
ครับ
7-8 ปีตรงนั้น
ครับ
แล้วทีนี้พอเฮียเหลาเริ่มทะลุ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 ปุ๊บ ไปซื้อที่ซื้อบ้านสร้างยงสร้างยิมสร้างอะไรต่ออะไรเป็นยิมมวย สอนที่กุลโดยที่นั่นเลยเอาทั้งเอามวยต่างชาติมาเรียนมาอะไรเอาเฮียปึ้งมาสอนมาเป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างนี้เลย
ก็ที่อยู่ปัจจุบัน อืม อืม ฮะ ตอนนั้นคือตอนที่
โตอันนี้สมบูรณ์แบบแล้ว
ขึ้นไปเบอร์หนึ่งละ
อันนี้
เป็นเจ้าพ่อนครบาลละนะฮะตอนนั้นก็คือย้ายจากบ้านของคุณวัฒนาชวเหม
ไปอยู่93
มาอยู่ซอย93ที่อยู่ปัจจุบันนะค่ายสอธนิกุลในปัจจุบัน
ใช่ใช่ใช่
ผมเคยสัมภาษณ์นักมวยรุ่นพี่เก่งๆหลายคนนะ
แล้วทีหลังวันไหนที่
ทำไมนักมวยรักเฮียเหลาทุกคน
เพราะเขาเป็นคนที่ให้กับให้
ผู้ใหญ่
ฉายาก็มีให้กับให้ช่วยกับช่วยให้เราเนี่ย
อย่างกับนักมวยเนี่ยเขาช่วยยังไง
นักมวยเขาก็นักมวยต่อยเต็มๆอ่ะเขาก็ไม่อะไรเงี้ยไม่ต้องหักอะไรมากมาย
คือปกติค่ายมวยต้องหักกี่เปอร์เซ็นต์นะปกติ
อาจจะครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
บำรุงเสร็จผมเป็นคนซื้อผมเป็นหัวหน้าค่าย
ครับ
แบรนด์ซุปไก่ไข่บำรุงของผมหมด
ครับ
เทรนเนอร์ผมออกหมด
ค่ากินค่าอยู่
อย่างเงี้ยแต่นี่คือเราก็ถือว่าชกไปเนี่ย
แต่ว่าพอเวลาค่าตัวก็คนละครึ่งจริงๆจริงๆพูดถึงว่าโอ้โห เจ้าของค่ายก็ลงทุนไปเยอะนะ
สมัยก่อนเป็นอย่างนี้
กินอยู่กับเขา
สมัยก่อนเป็นอย่างนี้สมัยก่อนเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมฮะแต่เฮียเหลาไม่เอาเลยสักบาท
ใช่ใช่
ต่อย100,000ก็เอาไปเลย100,000
แล้วมึงก็ไปแบ่งกับคอนเทนเนอร์คนล่อเป้ามึงจะไปให้เท่าไหร่ไปคุยกันเอง
ส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวดูแล ที่ค่ากินค่าอยู่เลยโอ
ใช่ใช่ใช่แล้วไอ้คนล่อเป้าดิเราก็จ่ายให้ต่างหาก
้ เอาละฮะ
เพราะอยู่ในค่ายเป็นปีกินกันเดือนน่ะ
ครับ ก็นักมวยถึงรัก
นักมวยแล้วเฮียเหลาค่ายเกือบ100 คนตอนสมัยนั้น
ครับ
ตอนนี้ก็สดๆอ่ะใช่ป่ะ
โอ้โหค่าใช้จ่ายเนาะ
แล้วตอนนี้เฮียเหลาเขากำลังดันพวกมวยสมัครเล่นนะ
ครับ
เขาไปชกที่นี่แคนาดาแคนาดา
ครับ
แล้วบางครั้งเขาก็แบบว่าออกตังค์ให้ด้วยนะ
แกเป็นนายกตอนนั้น
ออกตังค์เองแบบว่าบางครั้งแบบทาง
สมาคมไม่มีเงิน
สมาคมไม่ค่อยมีตังค์
ฮะ
สมัยก่อนนะ
ครับ
เฮียเหลาก็ออกให้อะไรให้ไปชกเองอะไรเองออกตังค์ให้อะไรเงี้ยค่าตั๋วค่าอะไรเงี้ย
ครับ ผู้ใหญ่แล้วอย่างนี้เนี่ยเฮียแคล้วเขาอยู่วงการมวยอ่ะนักมวยเนี่ยถ้าล้ม หรือเนี่ยล้มสดหรือทำอะไรอย่างเงี้ยมีต้องจัดการต้องดูแลยังไง
ห้ามชกต่อชีวิต
เลิก
เลิกเลยแล้วก็หนีไปเลยหนีเข้าป่าไปเลย
เลย
ไม่ต้องมาอยู่ในวงการไม่ต้องมาให้เห็นหน้าเลยโดนเลย
เหรอฮะ
ถ้าเป็นรายการกุศลที่ไม่ได้เลย
ครับ
รายการกุศลไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครับผู้ใหญ่ครับอย่างมวยตอนนั้นเนี่ย ที่เป็นข่าวดังมากเลยนะ ก้องธรณีกับ เขาทรายต่อยกันแล้วรู้สึกเฮียแคล้วเป็นคนไปเคลียร์ไหมที่เขามีปัญหาเยอะมากเลยว่าคนนี้บอกเขาชนะคนนี้บอกเขาชนะนั่นนะ
ใช่ ก็เคลียร์ คือ ใช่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 ก็ไม่ได้เคลียร์อะไรมากมายหรอกทุกคนยอมรับตอนแรกไอ้คนฝ่ายทางไอ้กองธรณีก็ไม่ยอม
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันซุ้มแพ้
ก็กรรมการเขาก็ให้มวยเดินนะให้คะแนนมวยเดิน
ไม่ใช่หรอกแล้วอยากคือจะแจ้งลูกอันนี้ชัดเจนมากกว่ากัน
อืม
ถ้าดูจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรอ
ครับ คัรับ
นนี้ไม่มีอะไรหรอกปกติ
ครับ ครับครับ ผู้ใหญ่ครับเฮียเหลาเนี่ย ถ้าเราจะเรียกเขาว่าเจ้าพ่อนครบาลตัวจริงเนี่ย
ผมว่าเรียกเต็มปาก
เต็มปากเลย
เต็มปากเลย ถ้าเป็นยุคนั้นนะในเมืองไทยเนี่ยนักเลงทุกคนในประเทศไทยเลยจนถึงสตูลเลยโกลกเลย
ครับ
จนถึงแม่สายเลย
ครับ
ต้องเกรงใจอยู่คนคนเดียวในประเทศไทยสมัยก่อนนะ
ครับเป็นยังไงฮะการเป็นเจ้าพ่อต้องมีอะไรบ้างคุณสมบัติยังไงถึงได้เป็น
ต้องพระเดชพระคุณพร้อม
ครับ
ทุกอย่างพร้อมต้อง perfect ครบวงจรเลย
โอ้
คือผมคิดว่าต้องวางตัวเป็นด้วยนะ
เออ
วางตัวเป็นแล้วต้องนุ่มนวลสุภาพนอบน้อมถ่อมตน
ครับ
เฮียเหลาที่เขาสร้างแต่บารมีที่เขาสร้างเขาไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผมมาพูดว่าจมก็ได้
ครับ ครับ
เขาอาจจะเอาเงินบ่อนมาจริง
ครับ
ของไม่ดีจริงเงินสีดำจริงแต่เขาก็เอาไปช่วยในสีขาว
ครับ อืม
ถูกไหมอันนี้เราพูดถึงตามไม่บ้า
ครับ ครับ
เขาไม่เคยไปนั่นเลยแล้วเขาก็ไม่ได้ไปสายไปยิงคนยิงไม่ยิง
ครับ
ถ้ามันจะเป็นเขาจะไม่ก้าวก่ายอันนี้เราพูดถึงตามเนื้อบ้าเลย
ครับ อืมครับ
แล้วก็จะจัดการกุศลตลอดชอบมากคือจัดการกุศล
ครับ ครับ
ใครเข้ามาเอ่ยอะไรไปได้หมดคำว่าการกุศล
ก็คือว่าถ้าเข้ามาเฮียช่วยผมหน่อยผมจะทำตรงนี้ตรงนี้
โรงเรียนจะซ่อมนะไม่มีตังค์นะขอสัก100,000นะเดี๋ยวโอเครับปากเลย
ไม่เคยปฏิเสธคน
ไม่เคยปฏิเสธไม่มีคำว่าปฏิเสธ
โอ
ช่วยอ้ย่างเดียวการกุศลที่ช่วยอย่างเดียว
ตรงนี้เลยทำให้คนนะ
โรงเรียนโรงพยาบาลโรงพักนี่เยอะมาก
รักแก ครับ
ช่วยเหลือป้อมตำรวจสร้างโรงพักตำรวจ
อืม
สร้างอาคารตำรวจสมัยก่อนประจำ
อืม
เพราะสมัยก่อนเนี่ยงบรัฐบาลเนี่ยมันเข้าไม่ค่อยถึง
ครับ
เงินมันไม่ค่อยมี
ครับ
มันต้องใช้คำว่าการกุศลช่วย
อืม
ก็จะเอาจากบ่อนช่วย
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย หัวเฮียเหลาเนี่ยเจ้าพ่อตัวจริง
จริงๆ คือพูดลำบากนะ
ครับ
พวกมาคำว่ามาเฟีย
ครับ
ตายก็ตายฟรีพูดง่าย
แล้วไม่ได้สืบหาหรือว่าใครเป็นคนทำร้ายพี่ชาย
ก็พอรู้ว่า มันก็มีอยู่ชุดหนึ่งอะ
ครับ
ที่เขาไม่เอาเฮียเหลาส่งคนมาฟาดระเบิดที่ดำเนินมันก็แบบว่าผลประโยชน์ใครก็อยากเป็นใหญ่อะ
สมัยที่เฮียเหลาเขาต้องหลบไปไหนมาไหนก็ต้อง
เอ็ม
ระดับ M16 เลยไม่ใช่ปืนสั้นแล้วนะ
ถ้าไม่ไหวแล้วสุดท้ายปุ๊บเฮียเหลาเขาก็มาวางแผนบ้านน้อยซันตานาผมกล้าพูดได้ผมพูดเนี่ยผมไปนอนอยู่กับน้อยซันตานา
นะ แล้วต้องตามเช็คบินไหมฮะ
เช็คครับ
เช็ค
เช็คอย่างนี้ต้องเช็คหมด
ข่าวว่าแกห้อยพระสมเด็จ
วันละครั้งในคอแกก็ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะคิดไม่ถูกตีดำเนินมากับเฮียเหลา
ฮะ ครับ
แล้วก็มีไอราเชนมาด้วยพูดง่ายว่าเฮียเหลาก็เตรียมตัวที่จะมาลงสสสมุทรสงครามแล้วก็ ถ้าพูดเป็นภาษานักเลงก็เรียกว่าตัดแข้งตัดขา
ในวงการเนี่ย เขาคิดว่าใคร
คนเดียวที่เข้าไปบ่อยคือที่ว่าเห็นดูตบหลังตบเหลืองคุยกันนะ
ครับครับ
บิ๊ก
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน Official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ